นะวันนี้ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปัน,ปนความรู้เกี่ยวกับการบันทึกบันชีปี2 0 2 0ในนี้เราจะวัดถึงทรัส์สมบัติของที่นะเนาะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการคิดลาย2เมนขั้นตอนการเดินบนันชี3เม,มนวิธีการคาดยเฮียนทีนี้เราจะไปเข้าบทที่หนึ่งเลยเนาะก็คือรัส์สนบัตรองที่ ແລະການິຍາມຊັບສံຄົມພົງທີເນາະເຮົາຈະໄປອາຮັບຮູ້ວ tamam ່ານິຍາມຂອງຊັບສံຄົມພົງທີແມ່ນຫຍັງເນາະເພາະວ່າບາງເອາຈະຮູບາງນອຈຮູ້ຫຼືບາງນຮູແຕໍວົ້າປັນນຍາມອອກັບສံຄົມແມ່ນບັນດາຊັບສິນທີ່ມອຸຍານໍາໃກີນ1ປີขึ้นไปແລະนําผลประโยດດ້ານເສດຖະກິດມາໃຫ້ວິທະະກິດໃນອະນ และเพื่นแบง่งออกเป็น2ประเภทเนาะก็คือ 1. แม่นรับสนบัตรองที่หรือสกทอที่บ่มีตัวตน2แม่นสคทอที่มีตัวต,วต,วตวนเะนาะทีนี้เฮาจะไปเว้าถึงสกทที่ได้มาจากกันซื้อเนาะเพราะว่าการที่เฮาได้รับสกทอนี้เฮาก็มีหลายเส้นทางคือการที่เฮาได้รับเนาะ สเส้นกันนะครับจากการชื้อเหลือญละของอค์กรต่างๆหรือของรัฐเนาะหรืออื่นๆก็แม่นเนาะแต่ที่นี้เราจะมาบาถึงสกอตที่ได้มาจากการซื้อเนาะโดยที่เอาเงินของบริษัทดยโกงซื้อเนาะทีนี้ต้นทุนของสกอตทางเบนินี้จะเท่ากับราคาซื้อบวกให้กับรายใจที่ติพานสเส้นว่า ภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆออกมาพอที่หักออกบ่ได้ค่าขนส่งค่าประกันภยัยค่าฟาสางค่าแบกหกักค่าติดตั้งและประกอบที่จําเป็นเนาะแล้วก็ทีนี้สิ่งที่เรา,า,า,าความเอาใจใส่เนาะข้อความเอาใจใส่แม่นค่าใช้จ่ายในการทดลองและเกี่ยมพร้อมเครื่องจักรเข้าสู้การนํไซต้ให้จดเป็นบัญชีรายจ่ายเนาะบ่ให้ไล่เป็นต้นทืนซื้อเนาะ โอเคทีนี้เราไปเบิงเ้งแผนวาดการเดินเหมืนซีว่ามันเป็นอย่างไรเนาะโอเคมันจะมีอยู่3บนะัตรเก้าเนาะก็คือ1บัตรเก้าที่1แม่นเวลาเาซื้อเนาะเราจะจดเหมือนซีสองสามแล้วแต่กรณีว่าเราซื้อทรัพย์สินบ้านท้องที่บ่หรือว่าเออมีตัวตนบ่หรือบ่มีตัวตนเนาะแล้วเราจดมี4042ถ้ากรณีติดหนี้เนาะ หรือใจสดหรือฝากธนาคารไม่เท่าจะลงบัญนีตามเนื้อในเลยเนาะโอเคเวลานี้เราเข้ามาใส่บัตรเก้าที่สองเวลามีรายใจส,สามห้องเนาะก็จดนี้หรือ DR คือกันเนาะใส่สองสามหนึ่งหรือสองสามสองแล้วจนมี402ถ้่ากรนาาีนีเอาติดนี้ผู้มาการให้บริการทางนอกเนาะ437 แม่นกันติดนี้ออกมาพอเนาะของลัดแล้รับบัญชีประเภทหนึ่งฮะเป็นกันใจสดหรือด้วยเงินฝากธนาคารเนาะแม่เราจะลงไปตามขั้นตอนมันเลยแล้วทีนี้บัตรเก้าที่3เวลาซื้อสำลจเนาะเราจะโอนบัญชี2 3 1 2 3 2จากเบื้องนี้ไปยูเบื้องมีแล้วเพิ่มบัญชี2 4 1เข้ามาเนาะเพราะว่า2 4 1เป็นทรับ์ุมบัตร ของที่ถ้ากรณีขครืงจักก็2413กรณีอ่าพหา,นา,ศา,ศาหนะเปล็น2414และอื่นตามอาเการที่เกิดขึ้น,นว่าเฮาซื้อหยังเฮากาล็ลงไปตามาเลขบัญชีที่เพื่อนกําหนดมาให้เลยทีนี้เฮาจะไปเบิง่งอ่วิธีหรือขั้นตอนการลงบัญชีจากตัวอย่างเนาะข้อที่1น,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 นี่แมนการบันทึกบัญชีกรณีจ่ายเงินพร้อมทางได้สกทเก็คือเฮา ยหรือว่าเขาสร้างซื้อแล้วได้สกทมาเลยนะเนาะหรือที่โมเมนการแจ้งเงินล่วงหน้าเพื่อสร้างจองสินค้าหรือว่าสร้างจองภาชน,น,นะต่างๆเนาะทีนี้เรามาเข้าตัวอย่างเลยเนาะ <c oughs> ก็คือตัวอย่างนึงก็คือวิสากหกิจนึงเนาะได้ซื้อเครื่องจักรจากตั้งประเทศมูลค่า15,000ดอลลาร์อัตราเล็กเปลี่ยน1ดอลลาร์ต่อ8 0 0พกีบเนาะแล้วค่าภาษี1 5อ,อมพอ0 ค่าฝากสั2 0 2แสนกีบค่าประกันภัย1แสนกีบหป1ล้านกีบเนาะและค่าขนส่ง50 5แสนกีบค่ายกเครื่อง3แสนกีบเนาะและมีค่าประกอบและติดตั้งแมนพนักงานภายในเนาะคิดเป็นเงิน4แสนกีบค่าซื้อเครื่องอะไรเข้าหับไซ้กันติดตั้ง2แสนกีบเนาะใจสดตัวนี้เนาะแล้วค่าน้ำมันให้พนักงานไปประพันธ์เอาเครื่องจักร1แสนกีบเนาะใจสดคือกันทีนี้ เพิ่นให้มาว่าอัตราภาษีและอากรอยู่ดานแม่น1ดอลลาร์ต่อ8,000กีบเนาะทีนี้อ่าบางน้องอาจจะย์บกเข้าใจว่าอัตราภาษีโต่หนดอลลาร์ต่อ8,000กีบกับอ่า1ดอลลาร์ต่อ8,200กีบนี่นะแม่นเฮาจะเอาตัวใดไปคิดไปคิดไล่าค่าภาษีหรืออ่ามูลค่าของเครื่องจักรตะเก่าเนาะอ่ะทีนี้อ่า ตัวหนึ่งพันหนึ่งดอลลาร์ต่อแปดพันสองร้อยนี้แมนเฮาเอาไปคิดไล่ค่ามูลค่าของเครื่องจักรที่เฮาซื้อเครื่องจักรดังเก้าหัสนาะแต่อีกตัวหนึ่งดอลลาร์ต่อแปดพันกิยรนั้นแมนเฮาจะมาคิดไล่เอามาคิดไล่เกี่ยวกับพวกค่าภาษีหรืออ,อมพอนี่เนาะตามมูลค่าของเครื่องจักรสี 5, ่ห้าพันดอลลาร์อยู่ด้านภาษีที่เครื่องจักรเฮามาพันนะเนาะ โอเคทีนี้เราเป็นเบิ้งวิธีการแก้ว่าเป็แบบใดๆเนาะโอเคเวลาซื้อเนาะเวลาซื้อเราจะเอาราคาเครื่องจักรแม่นบอกเห็นว่าอ่าเราจะเอา15,000ดอลลาร์คูณแปดพันสองาแปดพันสองรเป็นอันตาราเลทเปลี่ยนเวลาเาซื้อจะเท่ากับ123ล้านกีบเนาะทีนี้เราก็ไปลงเป็น C ตามบัตรเก้าที่อ่า ได้กำหนดไว้เนาะก็คือเบื้องนี้231สามหนงเงิน1 2 3่้ามแล้านลกับเบื้องมีหรือ CR อา4 2เท่ากับ1 2 3ล้านกรีบเนาะซีศูนีนี้เป็นกันติดนี้เนาะเขาซื้อแต่เขาติดนี้บทันใจงเงินแต่เขาได้สกทอมามันปะเขากลังลงมาจีบแบบนี้ทีนี้เขาไปคิดคาราคาภาษีแล้วก่อนเนาะเขาจะเอา15,000ดอลลาร์ไปคุณให้กับ 8,000กรีบที่าภาษีเพื่อนกำหนดอัตราเลกเปลี่ยนมาให้นี่เนะตัวนี้เราจะเอาอา,อาจารย์จะใหม่ตัวนี้ใส่ทีนี้เราก็เอา15,000คูณ8ป0 0กรีบนะก็เท่าอยู่กับ1 0 0ล้านหลังจากนั้นให้ เข้าไปกำหนดค่าภาษีเนาะภาษีเพิ่นกำหนดให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็เอานึ่งร้อยสามล้านนะคูณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็นสิบแปดล้านเนาะออกมาพอเท่ากับหนึ่งร้อยสามล้านบวกสิบแปดล้านคูณสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเท่ากับสิบสามล้านแปดแสนกีบเนี่ยทีนี้เขาก็ไปบวกตืมใส่กับพวกค่าฟ้าแางค่าขนส่งค่าอี่อย่างประกันภัยประกอบติดตั้งต่างๆเนาะแต่ยกเว้นเนาะยกเว้นค่าน้ำมัน ให้พนักง,งานไปขอผ่านเอาเครื่องจักรอยู่อ่าด้านหรืออยู่สร้างเนาะแม่นเฮาจะบ่ได้อ่าบวกเป็นต้นทุนแต่ให้เฮาจดเป็นรายจ่ายเนาะรวมค่าใช้จ่ายที่ิพันเนาะเท่ากับ34,400,000กีบเนาะซึ่งว่าในนี้เฮาจะยกเว้นอ่าคณะมนไปขอผ่นเอาเครื่องจกักรให้ลงเป็นบัญชีรายจ่ายเนาะบัญชีประเภท6เนาะ แล้วเราจะลงเหมือน C D R 2 3 1เท่ากับ3 4ล้าน4 0สนแล้วก็ลงเบื้องมีลิดิ C R นี้ตามที่อ่าเลขกันเกิดขึ้นนั่ก็คือ402เป็นกันตินี้437เป็นกันตินี้อักกรของรัฐแล้วก็4201เป็นกันตินี้พนักงานภายในเนาะนั่นก็1011เป็นกันจ่ายเงินสดเนาะแต่ทีนี้เราจะเอาค่าน้ำมัน ไประพานเอาเครื่องจักรเฮาจะลงบัญชีประเภท6นะั่นก็คือ6.58ไปกับ1 0ึ่นหึ่งนะหลังจากที่เรา,าได้จ่ายเงินหรือว่าไปผะพานเอาเครื่องจักรแล้วก็มาหอดขั้นตอนสาเด็จการซื้อนะให้เอาบนันชีประเภท2.31เบื้องยูเบื้องดีอาบวกกันนะโอเคตอนถึงซื้อก็จะเท่ากับ1นึ บวกให้กับ34,400,000เนาะรวมมูลค่าทั้งเหมดของแข้ง,งจกกักรเท่ากับ157,400,000บาทแล้วก็ลงบัญชีเนาะจะลง DR 2413แล้วเอา231ไปยูมเบือบ้องมีเนาะ <c oughs> ทีนี้เวลาเฮาสําเร็จกันซื้อนเนาะเฮาจะไปเบิ่งวิธีการคิดราคาโรงเหี้ยนว่าคิดไรยยอย่างไดมีจักวิธีการคิดไรเนานะ ค okay. วิธีการคิดได้ค่าลูกเลียนมีอยู่3วิธีเนาะก็คือ1แมน่นหักค่าลูกเลียนแบบคงที่หรือสมัคเสมอเนาะเขาจะลงบนสี่นี้หกแปดี่หนึ่งและมี2 8 4 1เดสี่หนึะการค่าลูกเลียนต่อปีจะเท่ากับมูลค่าเดิมของสกอทอหารให้กับอายุการใช้งานของสกทเนาะแบบที่2แมน่นหักแบบลดพอนหรือเหลือน้อยลงเนาะก็คือปีนี้แม่นเฮา จใจอ่าเักหลายแต่ปิดลงมาแม่นเฮาจะหลุดจากน้อยจากหลายหาน้อยตามแต่ละปีเนาะจนฮอดปีสุดท้ายเนาะในการลงบัญชีคือเก่าเนาะแต่ว่าอ่าวิธีที่2นี้แม่นคนอื่นแม่นเฮาจะต้องไปซอກหาตัวเลพื้นฐานเนาะซึ่งตัวเลพื้นฐานของเฮาจะเท่ากับ n คูณให้กับ n 1 2ซึ่งว่า n แม่นอายุการใช้งานของสคทอเนาะสมมุติว่า5ปีเฮาก็แทน 5, น 5, น5เข้าไปเนาะ แล็เขาจึงหลังจากเขาได้ไปโดพื้นฐานแล้วเขาจึงมาหักคารียนปีที่1เนาะจะเท่ากับมูลค่าเดิมคูณให้กับ n หรือว่าจะอนุกรณฑ์ง,งานแล้วทางเบิร์น้หารให้กับตัวเลขพื้นฐานเนาะและปีที่2แมนคารียนปีที่2แมนเท่ากับมูลค่าเดิมคูณให้กับ n ลบหหารให้กับตัวเลขพื้นฐาน,นลบหนึ่งนี่หมายความว่าปีที่1่แมนเขาคูณเต็มเนาะหปีได้ปีที่2แมนจะเหลืออีก จ้าง5ปีเป็น4ปีนะครับก็เอา5้ล้มกลายเป็น4ปีเนาะอาการให้ตัวเลขผู้ทานปีที่3แม่นคือกันเนาะเฮ็ดไปจนกว่าปีสุดทนะ้ายเนาะและทีนี้วิธีที่3แม่นหักตามอันยุการใช้งานเนาะเคคิดว่าน่าจะบ่มีปัญหาเนาะตัววิธีการหักคารุเฮียนตัวนี้วันนี้ไปเบิง่งอ่าว่าเราจะหักแบบใดนเนาะสมมุติว่าสมมุติว่าเครื่องจักดังเก้านั่นเองอันยุการใช้งาน5ปีนะีเเนนาาะฮักคยแบบ ที่เนาะเดี๋ยวเขาก็เอามูลค่าเครื่องจักร157ล้าน4 0 0แสนกิมนี้หารกับห 5, 5้ก็คือ5ปีเนาะแล้วก็เท่ากับ3 1ล้าน4แสนพันกิโต่อปีอันนี้แม่นกรณีที่เต็มปีเนาะแต่อาจจะมีบางกรณีหรือมันจะบอ่อมันจะบอ่อเสมอไปเนาะว่าจะเต็มปีตลอดมันก็อาจจะเป็นเต็มเดือนหรือว่าเป็นวันเนาะ ส่วนตัวนั้นเมนจะไปคิดไลไ์ในวิดีโอต่อไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้เมนจะขอจบเพียงเท่านี้กันเนาะแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปเนาะโอเค